ยังไงบ้างคะงานวันนี้
จะบอกว่าเป็นงานจ้าง เป็นงาน Thailand Music เอ้ยไม่ใช่ ผิดแป๊บนึง เออใช่ผม Amazing Thailand Countdown เนาะก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับผมที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการมาร่วมงานแถลงข่าวในวันนี้ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่า เช้าด้วย <laughs> ครับผม แต่ก็ดีใจครับผมรวมๆก็คือดีใจมากครับผม
ปีนี้เป็นมาครั้งแรก
ปีนี้มาครั้งแรกครับผม แต่ว่าสล็อตคิวของการโชว์เขาดาวยังไม่ได้มีคิวที่ชัดเจนแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าสื่อหรือพี่ๆค่ายไหนอยากจะจ้างไปเล่นก็สามารถติดต่อได้นะครับผมหรือ ICONSIAM จะชวนก็ได้เหมือนกันเพราะว่า สิ้นปีนี้ก็จะมีไป Big Mountain ด้วย แล้วก็มี debut stage ในช่วงสิ้นปีด้วยครับผม
แล้วเตรียมโชว์หรือยังเตรียมโชว์งานนี้
ผมมี list อยู่แล้วครับผมก็เป็นโชว์ 30 นาที 40 นาทีเนี่ยมีพร้อมแน่นอน ก็ขอแค่มีคนจ้างเนี่ยก็ดีใจแล้วครับใช่ฮะ
เรียกว่าแบบ skill เต้นแน่นอน
ได้ดูไหม ได้ดูไหมฮะ ก็นั่นแหละ เราเรียกว่าเราเต้นจนไฟลุก เต้นไปก่อน นะฮะ
แล้วเตรียมความเซอร์ไพรส์อะไรให้แฟนๆบ้างไหมคะในวันเขาดาวน์ที่เราจะต้อง
เขาดาวปีนี้ก็คือแน่ๆก็คือจะมีอัลบั้มทั้งหมด 5 เพลงปล่อยออกมาครับผม ก็จะได้ฟังกันสดๆในช่วงท้ายปีแน่นอนใช่
สำหรับการฝึกซ้อมแล้วก็เซอร์ไพรส์ spoil ได้นิดนึงไหมคะว่าจะมีอะไรพิเศษไหมที่จะโชว์
เรียกว่าผมเพิ่งเดบิวต์มาได้ประมาณ 6 เดือนเนาะก็ เป็นศิลปินใหม่มากๆ แล้วผมคิดว่าเวทีใกล้ๆเนี้ยก็ยังจะเป็นเวทีที่ยังมีความเซอร์ไพรส์อยู่ เพราะว่ายังมี list เพลงใหม่ๆ ยังมีเพลงที่ยังไม่ได้ปล่อยด้วยในช่วงท้ายปีนี้ก็จะปล่อยทยอยออกมาให้ทุกคนได้ฟังกัน แน่นอนก็คือเพลงใหม่ โชว์ใหม่ แล้วก็ตัวผมที่ จะใหม่ในทุกๆวัน เพราะเราเต้นไม่เหมือนเดิม เราฟรีสไตล์ไงเราขึ้นไปด้วยลีลาร้อนแรงครับผมพูดอะไรเนี่ย <laughs> เอาไฟดับเลยโอ้โห
ร้อนแรงมากนะ
ไฟดับเลยครับผม
แล้วไงแล้วคนแล้วงานที่จะต้องไป Big Mountain ต่อ
ครับBig Mountain ก็ ปีนี้ก็โชคดีได้เดบิวต์ปีนี้แล้วก็ได้ขึ้น Big Mountain ปีนี้เลยก็ ใคร มีศักยภาพพอก็ซื้อบัตรไปดูตามกันได้นะครับผม Big Mountain เขาใหญ่ครับผม ใช่
ตอนแรกก็ได้ให้ฝากให้ งานนี้ก่อน
โอเคครับ ยังไงสำหรับใครๆที่กำลังหาที่เที่ยวในช่วงวันปีใหม่เขาดาวน์นี้นะครับ ผมก็สามารถมากันได้ที่Amazing Thailand Countdown 2026 นี้นะครับผมที่ ICONSIAM แล้วก็ฝากมาดูพี่ๆศิลปินอีกหลายๆคนนะครับผมซึ่งงานก็จะมีแบบยิ่งใหญ่แน่นอนนะอยากให้ทุกคนมาติดตามกันนะครับ ใช่
มาเรื่อง
ครับ
น้องๆเขาบอกว่าแบบเราหัวใจหินปูนอะไรเงี้ย ยังไงยังไง
มันก็ เออ พูดยังไงดี คือ มันยังไม่ได้คือ ก็แบบเรียกว่า ไม่ได้ยังไม่ เขาเรียกว่าอะไรวะไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีอะไรก็เป็นเพื่อนเป็นพี่กัน ใช่ครับ ตอบแบบดาราเวอร์
สนิทไหมสนิท
สนิทกันครับ ก็สนิทกันอยู่ <laughs> แต่ว่าเราก็ เออเราเขาก็มีชีวิตของเขานะเราก็มีชีวิตของเรา ซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากจะแบบ ชอบ moment อะไรเงี้ย ก็ได้ ผมก็ไม่ติด ก็น่ารักดี ก็ไม่ได้ปิดใจ ใช่ครับ เออเออไม่ได้ปิด
จีบไหมจีบไหม
ผมเหรอ ก็ดูดูกันไปครับ ให้เขาเริ่ม ให้เขาจีบ
อ้าว
เออ
ยังไงอ่ะ
ก็แล้วแต่เขาผมไม่ได้แบบ ไม่ได้รีบร้อนอะไร เพราะผมว่ายังต้องทำงานอยู่ไงเออโฟกัสเรียนโฟกัสเงิน ครับผม เย่